สาระ59ค่ะ กลับมาในเรื่องของ SOC ปกติ SOC ต้องทำอะไรกับ XDR และ SIEM วันนี้เรามาโฟกัสที่ XDR กันก่อนที่มันค่อนข้างสำเร็จรูปใช่ไหมคะ แต่ก็ใช้เป็นตัวกลางในการจัดการทั้งองค์กรเหมือนกัน หลาย ๆ คลิปครั้งก่อนแล้วก็จะบอกแล้วว่าเออถ้าใช้ XDR ให้ดีนะนะคะ ไม่ใช่แค่เซตพวกแบบ Auto Remediation ให้มันทำงานอัตโนมัติเหมือน Antivirus แล้วจบ ถูกไหมคะ แม้แต่ตัว Auto Remediation เรายังต้องแบ่งเป็น device group เลย เพราะว่า device แต่ละกลุ่มเนาะนะคะคอมของเจ้านาย จะจัดการแบบ auto block auto เหมือนกับคอมลูกน้องทั่วไป มันก็คงไม่ได้เราก็ต้อง manage กันให้ดี คราวนี้เนี่ยหน้าที่ของ SOC นะคะ เราเป็น log watchdog ใช่ไหมในการกรอง log ซึ่งหน้าที่หลักนี่เขาเรียกว่า triage ใช่ไหมคะ triage นั่นคือการกรองว่าในแต่ละ alert แต่ incident ที่มันฟ้องขึ้นมา ใน XDR มันค่อนข้าง auto ใช่ไหมคะ มันมี rule auto เราไม่ต้องไป set rule ใหม่ หรือไป implement rule ให้มัน detect query หา incident เอง เหมือน SIEM เนาะทุกอย่างมันค่อนข้างสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นคนเปิดใช้ปุ๊บ มันก็มักจะมี incident มี alert ขึ้นมาเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามันเจออะไรที่มันต้องสงสัยนะคะ หน้าที่คุณนะคะ อันไหนมัน auto remediate เราก็ควรจะต้องเข้าไปดูใน Action Center อย่างเงี้ยใน Defender XDR ว่าเออมันจัดการอย่างที่เราโอเคไหมใช่ไหม block file เอย quarantine file เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะคะ block mail เอยอะไรเอยมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่มันรอการตัดสินใจนะคะ pending เราเนาะนะมันก็มีoption ให้เราเลือกมากมาย เช่น ดูก่อนว่ามันเป็น false positive ไหม ใช่ไหม log บางทีหลายองค์กรมาเป็นล้านอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ใช่ว่าเราจะส่งต่อให้ทีมไปจัดการทุกอัน หรือมองว่ามันสำคัญทุกอัน ถูกไหมเอ่ย หลายอันมันก็ดูแบบ เอ๊ะ มันไม่ใช่เธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้มันเป็น false positive ไหมหรือเงี้ย หรืออันเนี้ยมันโอเคนะ ระดับมันอยู่ตรงไหนกัน แล้วควรจะ triage ส่งต่อไปที่ใคร ส่ง message ไปหาใคร แจ้งเตือนใครที่จัดการอะไรต่อไป ทีนี้ระบบมัน auto ใช่ไหมคะ เราควรจะต้องคอยทำอะไรคะ ให้มันแจ้ง log แจ้ง alert แจ้ง incident ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่แจ้งมัวแต่แจ้งแต่ false in positive ตลอด คุณก็ต้องทำการสิ่งที่เรียกว่า tuning ซึ่งแน่นอนใน XDR ต่างๆ ทุกยี่ห้อแม้แต่ Defender XDR มันก็ต้องมีฟังก์ชันที่แบบเป็น alert suppression ใช่ไหมคะว่าเออถ้าเกิด alert อะไรแบบนี้นะอะไรเงี้ยใช้ tool แบบนี้ฉันรู้แล้วในองค์กรเนี่ย IT ฉันใช้ tool อย่างนี้ test กันปกติอะไรเงี้ยเขาก็ต้อง set suppress ใช่ไหมงั้น log เยอะขึ้นมามันก็ลานตา สิ่งที่ tuning ต่อไปที่สำคัญมากนะคะค่ะสิ่งสำคัญชอบทบพูดท้ายคลิปคือ indicator ทุกคนรู้จัก indicator ใช่ไหมคะ ชื่อเต็มเรียกว่า indicator of compromise ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดัชนีชี้วัดว่าเฮ้ยมันต้องมีเกิดเป็นเรื่องราวต้องขึ้นมาเป็น incident หรือต้องเอาไปจัดการอะไรบางอย่าง ซึ่งพอเราพูดถึง indicator of compromise ทุกคนต้องนึกถึง pyramid of pain ใช่ไหมคะ indicator ที่ค่อนข้าง มีความน่าเชื่อถือจากน้อยขึ้นไปมาก แต่ detect ได้ง่ายขึ้นไปยาก เริ่มตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบว่า IP ใช่ไหม IP แปลมได้อะไรเงี้ยไฟล์ hash อะไรอย่างเงี้ย URL อะไรเงี้ยกว่าจะขึ้นไปจนถึง tactic เทคนิค procedure ที่มันอยู่ยอดพีระมิดที่มัน detect ค่อนข้างยากใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มี AI คอยแบบว่าดู detect behavior อะไรกันแหละนะถ้าเรารู้ตัวเองเธอ AI หรือคอมพิวเตอร์หรือระบบ XDR มันไม่ได้ฉลาดตลอด ถูกไหมคะ เรารู้ว่าเออ indicator ตัวไหนมันควรจะไอเนี่ยไม่ใช่ incident allow ซะ indicator ตัวไหนเนี่ยไอไฟล์ hash ไหนอะไรอย่างเงี้ย IP ไหนเฮ้ยรู้แล้วมันต้องบล็อก ฉันอยากจะบล็อกมันก็กำหนดเป็น custom indicator ก็ได้ หรือกำหนดเป็น indicator ที่คุณจะต้องแบบว่าคอยจับตามองก็ได้ ซึ่งใน XDR Defender XDR มันก็มีอะไรให้ตั้งค่า ซึ่งคุณควรจะ tuning พวกเนี้ยอยู่เรื่อยๆ สรุปการ tuning นะคะ 1 alert suppression 2 จัดการเรื่องของ indicator เนาะนะคะเพื่อกลั่นกรอง log กลั่นกรอง incident กลั่นกรอง alert ที่มันฟ้องขึ้นมา ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้รู้สึกว่าฉันทำงานแล้วมันมีอะไรที่มันเติบโตมากขึ้น มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่แบบว่าแจ้ง log มั่วๆ false positive เต็มไปหมดทุกวันทุกวันโดยที่ไม่มีอะไรดีขึ้น มันไม่ได้ฉลาดขึ้น มันไม่ใช่คุณใช้ XDR คุณต้องใช้ XDR ให้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะคะ